ไอ้เหี้ยใครเปิดศูนย์วะ
โอ้ยโคตรเยอะ
กี่คันนี่
มาแล้วโรเบิร์ตกาลาดคันเท่าไหร่คันละล้านปะ
คนละล้านครับคนละล้านคนละล้าน
เอ้ยเราสถานการณ์ในฝั่งนี้มีอะไรอัปเดตบ้าง
keyword ยุควัยรุ่นก่อน keyword ยุควัยรุ่น
แกพูดเลยแจ็คนายพูดเลย มันไม่อยู่กูพูดให้ก็ได้ตอนที่ลุงไม่อยู่อ่ะเราซัดแต่สกอตเลยแบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะนครบาลมาก็คือดีจีก็มาตีหรือเปล่าใช่ไหมก็เลยกลายเป็นเราอะตีแต่กับสกอตแต่ทีเนี้ยไอ้ไดมอนด์เฮดมันก็รอรอเอาอยู่ด้วยแล้วคือเราเรามีสิบคนสิบห้าคนสิบสองคนคือเราบุกบุกตลอดแล้วมันก็แจ้งมันก็อยู่แต่ในบ้านไม่เคยออกเลยแต่มันไม่เคยอุ้มเราเลยนะแม้แต่ครั้งเดียวแล้วก็คือบัฟกันแบบบัฟเราเสียเราก็เล่นวิธีวิธีเดียวกับที่เราโดนอ่ะก็คือเราก็ไปฉกฉกศพมาแต่ถ้าไดมอนด์เฮดตีเมื่อไหร่เราจะไม่ยุ่งเลยแม้แต่นิดเดียวเรามีแค่ขโมยศพอ่ะอ่ามันก็ยังพูดเสมอว่าเราอ่ะลุมมันนั่นแหละแค่นั้นแหละ
อ่ะต่อต่อจากเมื่อกี้นะอันนี้อันนี้คือเมื่อกี้จบไปแล้ววันวันแรกที่ลุงไม่อยู่วันที่สองเอ่อหายไปเราหายไปสองวันมั้งมันก็ไม่มาเราก็ไม่มาแล้วพอวันวันที่สามผมเจอดีจีแล้วดีจีเขาโทรบอกผมว่านครบาลอ่ะขอให้ดีจีหยุดตีเขาก่อนได้ไหมเขาดึงจันทร์อังคารให้สกอต
โอ้ยเฮีย
เขาพูดอย่างนี้เลยลุงเขาพูดอย่างนี้เลยแล้วทีเนี้ยผมก็บอกถ้าเขาบอกบอกมาเงี้ยผมก็เชื่อเขานะดีจีอ่ะเขาก็ไม่มีอะไรมาโกหกเราอยู่แล้วแหละแล้วผมก็เลยเปลี่ยนวิธีเล่นของพวกเราหมดเลย
ซึ่งก็คือวิธีวิธีก็คือที่เราเมื่อกี้มันต้องเล่าแบบนี้ด้วยลุงจะได้เห็นภาพ
วันนั้นเราอยู่ตรงกลางเลย
คือเราอะ
ซ้ายนครบาลขวา
คือเราไปรอหน้าบ้านมันมันแอบอยู่แต่ในบ้านเลยไม่ออกแต่พอนครบาลมาหลังบ้านปุ๊บมาเดินออกมาเลย
ออกทีเนี้ยคือหลังจากนั้นนครบาลโดนดีจีอุดแล้วนครบาลไม่มาพวกผมใส่สกอตเลยให้ไดมอนด์เฮดแทงแต่ผมไม่ได้ลงไปช่วยตีนะผมรอฮิวศพอย่างเดียวแล้วก็มีแบบ
กูไม่เห็นภาพอ่ะเด็กกูขอดูวันนี้วันหนึ่ง
ยุคแจ็ค
ได้อ๋อ
ยุคที่ไม่ต้องตีใจถังน้ำมันเอา
ยุควัยรุ่นผมมาสองวันลุงต้องให้แจ็คอะ
แต่ตอนลุงไม่มาก็ชื่นชมอย่างหนึ่งนะมาเรามาสิบบวกตลอดนะแล้วก็มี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 สองเรื่องที่จะเพิ่มเรื่องหนึ่งก็คือเราจำได้ป่ะที่เราดักสกอตแบบเป็นสิบจุดอะแล้วเราไม่เจอเลยอะแล้วเมื่อวานอะอ่าสกอตเอ๋อแปดใช่ป่ะลุงแล้วไดมอนด์เฮดอะดักสิบคือรวมกันดักอะเราไม่เจอสกอตเลยเว้ยแม้แต่หัวเดียวแต่เราไม่รู้ไงว่ามันเปลี่ยนจุดไม่จุดอันนี้อันนี้คือเรื่องแรก
ผมรู้มาจุดหนึ่ง
มัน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 บอกว่านี่ด้วยนะบอกว่ามันยอมนอนเอ๋อกันเพื่อหาจุด
แล้วก็มีเรื่องที่จะอัปเดตก็คือเรื่องตำรวจมันวาง spike trap แค่วิเดียวแล้วก็รถใช่แล้วก็รถรถไอ้แจ็คอะหนีพอสไม่ได้อะ
แซง ซี แปดแล้วพอส
ซี แปด ก็คือโดนพอสแซงอะ
พอสพอสแซง ซี แปดแล้วตอนนี้
พอสบัฟพี่แล้วก็จูนด้วย
เมื่อวานมีเรื่องกับตำรวจนิดนึงด้วยก็คือว่าเหมือนเดิมอะเรื่องเดิมๆ
กูด้วย
ตำรวจมันเหลี่ยมอะ
อ่าอาจารย์พี่โนพาหลุดผมอยู่
เยอะมีอีกเยอะ
ผมผมด้วยพี่
ของผมก็คือไอ้นี่มันคือเราขึ้นรถแล้วอะแล้วเราถือศพอยู่อะเพราะมันก็ยิงมันยิงตกรถ
ไอ้แล้วบอกว่ายิงไม่ได้
เออนั่นแหละแล้วคือมันยิงเสร็จมันก็แดกศพไปสุดท้ายก็คือรีรีใหม่ก็คือ ก็คือเขาไม่คืนศพให้หนีกับยกคดีเขาบอกเงี้ย
อ้าว
แต่จริงๆก่อนหน้านั้นคือกูก็โดนชนนะโดนชนแต่กูไม่ได้ขอซ่อมมาโอเคอันนี้เป็นความผิดกูเองเพราะว่ากูเล่นแฟร์อยู่แล้วไงแล้วพอเจอแบบนี้ก็เลยบอกโอเคผมแฟร์กับคุณตลอดนะอันนี้ในความคิดส่วนตัวก็คือถ้าว่างเมื่อไหร่ก็คืออยากจะเล่นตำรวจหมั่นหน้า
มากูห่อไอ้จัด
หมั่นหน้า
อ่าหรือเปล่าเหอะสกอตวันเนี้ยพวกเราโดนนครบาลกระทืบไม่ใช่เหรอ
มึงว่าวันนี้ง่อมปะ
มันมันไม่มาเหรอนะ
ใช่เพื่อนบอก SC ไม่มาเลยกาชาปล้นได้เที่ยงคืนวันนี้หรือเที่ยงคืนพรุ่งนี้
เที่ยงคืนวันนี้ไงเป็นวันที่สี่
เข้าสี่คือโดนปล้นได้เลยเฮ้ยเที่ยงคืนเที่ยงคืนวันนี้ของกาชาปล้นได้แล้วนะ
แป๊บนึงเงียบก่อนเงียบก่อนเลย
มาไวเหมือนโกหก
จริงไวจัดอะ
ไอ้เหี้ยมายังไว
ไม่เป็นไรแชงแชง
ว่า ว่าไงครับว่าไง
แชงผู้มาฟ้องป้า
ดื่มนมดื่มน้ำก่อนไหมครับน้ำเย็นไหมสักแก้ว
แจ็คแจ็คไอ้แจ็คมันทำหน้าที่ของผมอะผมไม่อยู่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเดี๋ยวผมก็เลยให้แจ็คมันเป็นยุคมันอะ
ก็ดี
ผมมาเพื่อขอยอมแพ้กับธนาคารครับ
ขอยอมแพ้ทำไมถึงขอยอมแพ้ครับ
อืม
ขอฟังเหตุผลก่อนแล้วเดี๋ยวตัดสินใจอีกทีนึง
มันก็อาวุธหายไปเยอะละแล้วผมก็ไม่อยากทำแบบนี้ละไม่อยากจะต้องหนีไม่อยากจะต้องอะไรละผมมาร้อนๆเลยไม่มีบัตรประกันแต่มีอาวุธอยู่
มีปกติแล้วไม่ให้เต็มตัวเหรอครับเนี่ย
อันนั้นก็ยังไม่รู้ครับ
แชงแต่สิ่งที่กระทำมาทั้งหมดไม่ใช่แชงคนก่อนะไม่ใช่ลือนะ
คนในแก๊งทั้งนั้นเลย
หรือว่าโกรธเนี่ยหรือว่าแค้นเนี่ยไม่ใช่ลือนะตัวเจ้าตัวการก็ไม่มากันเลยนะขอยอมแพ้งี้ไม่สมเหตุสมผลเลย
ผมไม่เห็นหน้าแชงผมเพิ่งเห็นเมื่อวานนะตอนที่ลุงไม่อยู่
ดีกว่าง่ายๆเลยมันมีสี่โตใช่ไหมผมขอสองโตผมเอาไอ้ชักนมกับใครก็ได้ไม่จีดคนหนึ่งอ่ะ
ขอไปทำอะไรครับผมรู้ได้ไหม
มาอยู่ผมนี่ไง
แล้วมีเงื่อนไขอะไรไหมครับ
เดือนหนึ่ง
เฮ้ยแจ็คไอหัวฟ้านั่นด้วย
เอาเอาไอ้คนต้นเรื่องอ่ะไอ้ชื่อชื่อกุลอะไรนั่นใช่ปะ
ตูนั่นด้วย
เอางี้ถ้าตู้เอามาเอามาไม่ได้ก็เอาไอ้คนที่ด่าเพื่อนผมเมื่อวานไว้อะ
ใช่ใช่ไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
ตัวแหกปากเมื่อวานอ่ะที่มันชนผมแล้วแชงก็อยู่นะเมื่อวานอ่ะจำได้ปะ
คือผมไม่แน่ใจว่าวันนี้มันเข้ามาหรือเปล่านะ
ถ้ามาวันนี้ไม่ได้ก็ไม่จบ
เดี๋ยวผมโทรเช็คก่อนว่ามาหรือเปล่านะ
อีกก็ได้หนึ่งหนึ่งอะไรวันเฮดโคตรยากเลยนะผมบอกให้
ลุงขอแค่สองคนใช่ไหม
มึงอ่านแผนบอกว่าล่ะ
ของลุงอ่ะผมผมชิลแล้วลุงอยากได้อะไรลุงเอาไปเลยของพวกมันอ่ะ
โอ้จำได้อ่ะจำไม่ลืมด้วย
เออมึงก็เอาข้อเสนอของกูไปแล้วมึงก็เพิ่มเติมเอาแค่นั้นเองมึงจะเพิ่มใครก็แล้วแต่มึง
ใช่
เดือนสองเดือน
ผมผมผมรู้แล้วครับว่าเป็นใคร
ใครครับ
ชื่อตีครับ
อ่า
ตี
โดนตีโดน
เอาไปอ่าโอเคแล้วเดี๋ยวข้อเสนอยังไม่หมดนะครับลุงขอสองใช่ปะส่วนผมขอหนึ่งแล้วก็อาติคนหนึ่ง
คือหัวฟ้าเหรอครับ
ไอหัวฟ้าคืออีกอันนั้นข้อรองแล้วข้อเสนอรองหนึ่งคนจากสี่โต๊ะอยู่กับผมคนหนึ่งแล้วก็อยู่กับอาติคนหนึ่งก็เป็นสี่คนส่วนไอ้นั่นอ่ะไอ้กุลอ่ะเป็นข้อเสนอที่คุณต้องทำให้ผมอยู่แล้วมันผมเสนอไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่คุณไม่เอา
อ้วด้วยคือตัวคนนั้นต้องอาวุธหาย
ก็คือขอคนสี่คนแล้วก็อาวุธหายสองคนใช่ไหมครับ
ส่วนไอ้หัวฟ้าเหรอหัวฟ้าใช่ไหมหัวฟ้าเดี๋ยวผมคิดก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำอะไรแต่มายืนตรงหน้าก่อน
อ้วเหมือนกันแบบมายืนตรงหน้าอยู่ที่การปฏิบัติตัวด้วยนะถ้ามายืนตรงหน้าและอย่างเป็นอย่างวันนั้นถ้าแม้แต่คำเดียวอ่ะไม่จบอ่ะ
ยังไงนะวันที่แชงค์มาขอจบมีใครมาด้วยบ้างมีใครเสนอหน้ามาด้วยปะล่ะ
อ๋อไม่ครับผมเป็นคนเลือกที่จะมาเองคนเดียวครับ
ก็ตามมาครับตามมาทั้งสี่สี่คนนั้นด้วยแล้วก็ที่ที่ผมบอกไปอะแต่ตูนนี่ไปยืนตรงต้นไม้นู้นนะ
ใช่เดี๋ยวไปคุยเอง
ถ้าแบบทำตัวไม่ดีก็อาจจะมีแบบเงินติดไม้ติดมือหน่อยไม่ก็เป็นรถ
มันเห็นลุงมันสร้างภาพอยู่แล้วพวกเฮียนั่นน่ะไม่คาดหวังอะไรกับพวกมันอยู่แล้วติดตัวบาทนั่นน่ะ
แงงอ๋อ
แล้วคุณจะไม่ยอมก็ได้เหมือนที่คุณที่คุณเปิดผมไงหัวหน้าคนใหม่สกอตอะไอ้เหี้ยอะไรนะชื่อชักนมเลยแหละ
ตอนนี้ชักกระเดี่ยวกระเดี่ยวไปแล้วมั้ง
มาหามาหาพ่อครับ พวกพี่พวกพี่พี่สูตรดำหิวอะไรกันไหมครับผมจะเอาไปเอามาให้ครับ
สบู่สบู่สี่สิบก้อนกันเลย
สี่สิบก้อนนะพี่เนาะ
มาม่าด้วยนะดักพี่
ครับ เฮ้ยโทษโทษ ขอโทษครับ
มาครับพี่ด้วยมาครับพี่ด้วยอ่ะพี่ตี
ยางแตกแน่
ผมตามให้แล้วนะครับเดี๋ยวรอสักครู่
ก้อนเล็กเลย
นี่ไงเขาประกาศให้แล้วของจะปล้นได้วันนี้
นะกูไปเก็บก่อนน่าจะอีกยาวตรงนี้
ฮัลโหลครับชวนทำไมครับที่รักอยากเป็นแฟนหรือว่าอยากเป็นภรรยาครับผม
คุณทำไมจอดรถตรงถนนอย่างนั้นนะครับ
รถมันตกอ่ะ
ตกแมปอะครับ
โทษด้วยนะคะใช่ครับ
ตกหลุมรักน้องผมได้ปะครับตกหลุมรักน้องผมได้ปะครับ
เอ่อเจ็ดเก้าสองสี่แปดศูนย์ครับไม่ทราบว่ามีผัวยังมีผัวยังครับ
อืมไม่มีครับ
เอาแล้ว มึงถามเขามีผัวยังแล้วเขาบอกไม่มีนี่แปลว่าเขามีใจนะเว้ย
เออจัวดิถ้าเราจะถามว่ามีแฟนตอบไปต้องถามตรงๆไปเลยมีผัวยัง
ให้กุลอ่ะอุ้มตีให้อาวุธหาย เรียกเรียกตีมาเลยก็ได้ครับ
อ้าวมีห้าโตแล้วเหรอเออว่ะเออใช่ใช่มีห้าโต
กูใส่กูใส่เหล็กก่อนไว้เตะหน้าเฮียเซฮายขอโทษทีคิดดังไว้หน่อยมันเริ่มตอแหลยังไง มาไม่ทันอ่ะเพิ่งมา
เฮ้ยสี่คนมึงรับได้เหรอต้องมาใส่ชุดอลีอ่ะทำได้เหรอไม่รู้สึกคันเหรอ
แกงรถซิ่งนะเว้ย
แก๊งไม่มีฝีมืออ่ะแก๊งที่มึงเหยียดหยามเลยนะเว้ยวันนั้นอ่ะมึงชนะอยู่แล้วนี่มันต้องจบได้นะพอดียังเหลืออีกเยอะเลยของอ่ะมึงกลืนน้ำลายตัวเองนะ
อะไรอ่ะมันพวกมันได้ใส่สูทด้วยเหรอ
มาอยู่แก๊งไงมันก็เหมือนในนี่ไง
อ๋อเออบางคนอ่ะได้อยู่แต่เฮียเซฮายกูไม่ได้อ่ะใส่เสื้อตัวเดียวกับมันนะคันนี้เฮียมึงใส่กูถอดดีกว่าจริงๆพูดเลย
น้อง
เซิร์ฟไอ้สัส
น้องคนที่ชื่อตีกำลังมาอ่า ให้ทำอะไรบ้างครับ
ก็จริงอ่ะอันนี้ก็จริง
เดี๋ยวพี่เคลียร์นี่นะ
อย่างแรกถ้าไม่อยากเหนื่อยก็เก็บบัตรถ้าอยากเหนื่อยก็ไม่ต้องเก็บมาที่นี่แล้วก็อุ้มไปสองรอบไม่ต้องเก็บดีกว่า
สรุปก็คือ ยังไงก็ขอจบเหรอแชง
ครับ
มีเหตุผลอื่นอีกปะนอกจาก เจ เค อะ
ยังไงครับ
อยากรู้ที่ขอจบอะเพราะจะไปทำอะไรต่อหรือเปล่า
ไปไดมอนเฮดแหละตอนที่ผมอ่านนะ
แต่กูอยากได้ยินจากปากแชงไง
มันมันไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องไปทางนั้นอยู่แล้วครับอันนั้นอันนั้นมันยังต้องสู้ต่อไปอยู่แล้วครับ
เขาเขากำลังมาใช่ไหมครับคนนั้น
กำกำลังมาครับกำลังมาครับเออส่วนเรื่องอุ้มขอเป็นให้น้องไปเก็บบัตรประกันได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะเสียเวลาเหรอครับ
ใช่ครับก็เดี๋ยวให้แจ็คเป็นคนแทงแล้วก็เช็คดูก็ได้ครับว่าไม่มีบัตรแล้ว
ไม่เป็นไรครับผมเชื่อใจคุณ
เก็บได้แจ็คขอสองแสนค่าบัตร
เอาแสนเงินแดงเดี๋ยวคุ้มเปล่าคุ้มนะเอาจริงอ่ะบัตรหายากนะ
แปดแปดหมื่นได้ไหมครับ
อ่าแชงกล้าขอผมให้ได้แปดหมื่นก็ได้
แม่งยังกล้าขอไอ้สัส อ่าโอเค
ครับ
อ่ะจริงอ่ะลุงผมบอกไว้ก่อนนะ วันที่อยู่ในยุคมืดอ่ะยุคแจ็คอ่ะผมอ่ะคุยกับคนบางคน แล้วมันก็บอกว่าเงียบปากไปดิเด็กเฮียผู้ใหญ่จะคุยกันไอ้เด็กเฮียมึงเงียบดิเด็กเฮียผมก็เลยขอรับบทเป็นเด็กขี้แค้นครับลุงผมก็เลยจะแสดงให้มันรู้ว่าเด็กเฮียเป็นยังไงสองเดือนอะมึงกับกูอะแต่คนอื่นผมไม่อะไรนะครับจะแค้งอะไรเงี้ยไม่ครับผมไม่เป็นไรเซิร์ชโอลิยูอะ
มาแล้ว ไอหัวฟ้า
เอาเช็คเสียงเลยดิ
ฮัลโหลครับ
ใช่ใช่คนที่ด่าผมเมื่อวานปะ
ใช่ครับ
มึงยืนด่าตรงเนี้ยชั่วโมงหนึ่งอะชั่วโมงหนึ่งอะมึงตะโกนแบบเมื่อวานอะชั่วโมงหนึ่งเริ่มเลย ยืนด่าใครก็ได้มึงยืนด่าลมอะคนเดียวชั่วโมงหนึ่ง ตะโกนด้วย
ต้องตะโกนไหมต้องตะโกนไหม
ตะโกนด้วยชั่วโมงหนึ่งอะอย่าหยุดนะมึงหยุดมึงเริ่มใหม่
ไอ้เหี้ยอะไรหัวน้ำเงินไอ้สัตว์พูดมากกันนะมึงไงเหี้ยคิดว่าใส่หน้ากากแล้วมึงเท่ไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรอ่ะไอ้ควายเอากูไหมมึงเอากูไหม หัวฟ้ามึงตกน้ำมาหรือไง
ยังไม่ดังยังไม่ดัง
มึงตะโกนแบบเมื่อวานด้วยดิ
ขออนุญาต โอ ซี ได้ไหมแป๊บนึง
ว่ามึงยังด่ากูได้เลยเวลาเนี้ย
น่าจะเสียงดังไม่ได้
วันนี้มันเสียงดังไม่ได้ครับเมื่อวานอะได้อยู่
แม่งซาได้บางวันด้วยนะ
พูดถึงว่าไม่ว่าได้เสียงไอ้สัส
มันมีขอบเขตบางวันครับ
ไม่ต้องตะโกนก็ได้
โอเคครับพูดดิมึงบัฟกูดิไอ้เหี้ยมึงสวมกูดิหัวน้ำเงินเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัสที่เพื่อนอยู่นี่มึงบัฟกูจังเลยนะไอ้เหี้ย
ข้างต้นไม้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูคุยกับที่เหลือมึงไปยืนด่าต้นไม้คนเดียวไป
ผมต้องกดกดตะโกนอยู่ไหม
อ่าไม่ต้องตะโกนเดี๋ยวว่าคนไปยืนฟังไอ้ไทยไปยืนฟังวันไหนที่ไทย
ให้มันด่าต้นไม้อะ
แล้วแล้วที่เหลือนี่ยังไงครับ
เอ้ยแต่อยากรู้ว่าพูดถึงอะถ้ามันถ้ามันใส่สูตรเราแล้วเราแล้วเราลากมันเนี่ยมันตายปะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายไม่ได้
ไม่ตาย
มีสัญญาใช่ไหม
อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอันนี้
เรือเรือเรือของลุงแล้วครับเรือของลุงแล้ว
เชิญเลยครับ
ผมเหรอ
ลุงเรือคนหนึ่งอะ
ใช่เหรอใครดีอะไอไอคอป้าแล้วกัน
เขาบ้ากับชักนมใช่ไหมครับ
เออเขาบ้ากับชักนม
เอาเซฮายแล้วกันปติเป็นบ๊อบบี้
ได้บ๊อบบี้ได้
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เหลือกันแดงนะครับแปดหมื่น
ไปหยิบมาแล้วเดี๋ยวโทรหาแจ็คกี้ครับ
ครับอันนี้อันนี้ไปไปอำลากันก่อนเลยก็ได้นะครับไปอำลากันรุ่นรัก SC ไปอำลาก่อนครับ
เริ่มเลยครับผมไปดิไปไปครับผม
เอาเริ่มเลยดิออดแล้วอดลาอดลาดิ
ขอไปลาก่อนได้ไหมครับ
อดลาอดลาอดลา
ไปดิไปลาก็ได้เดี๋ยวกูไปส่งไปไปไป
เดี๋ยวไปที่บ้านเลยบอกบอกทุกคนเจอบ้านเลยบ้านสกอตดีกว่าเราเซิร์ฟเซิร์ฟฝาก say hi ด้วยเซิร์ฟเพื่อน
เขาบ้านนี่คนไหนอะหัวส้มเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
เซิร์ฟกูฝาก say hi ด้วย
ตัวนี้ตึงตัวนี้ตึงเฮ้ยได้ตัวตึงมาโอเค
ไม่ใช่ครับพี่ใจ พี่พี่จะแทงผมทำไมครับพี่ผมผมไปกับพี่ครับพี่ผมผม
ไอ้เด็กขี้แค้น
อะไรมันขี้แค้น
ไอ้เด็กขี้แค้นไอ้เหี้ย
ไอ้เซิร์ฟมันขี้แค้นจัดเลยดูดิ แล้วเนี่ย
ชุบเพื่อนเราดิแต่ละแก๊งใหม่แล้วเนี่ย
ไปไปกับพี่บ๊อบเลยนะพี่บ๊อบชื่อ
น้าคิดว่า
อ้าวเหี้ยมึงมาแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ผมขึ้นมาตั้งนานแล้ว น้าน้าคิดว่านครบาลกรีดร้องอ่ะ
หนักหนักอะก็บอกเลยนครบาลอะ อ่ะไหนอ่ะไม่เห็นมีใครเลย
เขาบอกมารวมบ้านอ่ะแล้วเขากำลังมานะน่าจะรวมอยู่
ใช่นั่นใครอ่ะอ๋อ ไอตีอุ้มใครอยู่อ่ะ
คนก่อไง
มีคนฉาบมีคนท้าด้วยดิ
คนนี้ชื่อพลอยใสเหรอหรือไม่ใช่
คนก่อก็ได้แค่ก่อแต่คนฉาบมันจะฉาบอีกอย่างไง
ไปไหนไปไปไอ้เหี้ยมึงอะไอ้เหี้ยจุก
มันขึ้นรถกูมาตอนไหนก็ไม่รู้
ที่เขาอยู่ไหนแบบจังไอ้เหี้ย
เสียงอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้พวกโง่
ไอ้เปิดเทปเที่ยอะไรวะ
ที่นี่พูดมากกันเลยเหี้ยคนเขาแบบเป็นเหี้ยอะไรควาย
เสียงอะไรวะ
ไม่มันด่าอยู่
ไอ้กูเอาแม่งเลย
ตัวให้ด่า
ไอ้เหี้ยเก่งเก่ามาทำเหี้ยกัน
ใครเปิดเทปเที่ยอะไรวะ
ไม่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 ไอ้ไอ้นี่มัน
ไม่ไม่มันต้องบักชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
เทด่าด่าชั่วโมงหนึ่งอ่ะด่าไม่หยุดอ่ะ
รถจอดจอดเรียงอะไรเหี้ยอะไรควาย
ไอ้เมียลงร่วมไปดีคนด่า
เก่งกาไอ้เหี้ย
มึงมึงก็ไปจอดไปจอดด่ากับต้นไม้ตรงนู้นอ่ะ
เปิดเทปด่า
เฮ้ยแจ๊แจ๊มามาคุยกูมาอยู่กูหน่อยดิแช็คอะ
อันนี้ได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 ้สองคนครับพอเปลี่ยน
จริงๆสองคนนั้นต้องไปด้วยถ้าคุณจะซื้อสองคนนั้นได้นะ
ใช่
เท่าไหร่ครับ
ผมจะเอาสี่คนเท่าไหร่ดีจ๊ะ
คุณได้คุณได้เท่าไหร่อ่ะ
คนละสี่แสนได้ไหมครับ
อาทิตย์เดียวนะ
ล้านหนึ่งเลยดีกว่าล้านหนึ่งเลยผมให้สอง
สองอาทิตย์ล้านหนึ่ง
ขอถามแป๊บนึงนะครับขอถาม
สองอาทิตย์ล้านเดียวครับ
ทำไมมันได้บอลเทศอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วอย่างรั่วเลยแล้วไปอยู่กับบอลอย่างเงี้ย
ช่วยช่วยคืนได้นะครับศพที่อุ้มอยู่เนี่ย แต่แค่ไม่จบมาชุบได้ครับอยากชุบหรือเปล่าพลอยอยากชุบเปล่ามาชุบได้
มึงเตรียม
คุยนี่อยู่คุยนี่อยู่
มึงเตรียมอาวุธหายเลย
สองคนนั้นสองอาทิตย์ล้านหนึ่งได้ครับ
ได้ได้
แล้วแล้วถ้าถ้าสองคนนี้ถูกซื้อตัวไปเท่าไหร่
พลอยใส
โอ้เยอะครับ
คุยกันหน่อยสิ
โอ้มันให้สูงมากครับ
ให้สูงมาก
เท่าไหร่ล่ะครับ
ประมาณสิบห้าล้านครับ
โคตรแพง
อันนี้คือถ้าผมจ่ายมากกว่าสิบห้าล้านนี่คือน้องสองคนนั้นไม่ต้องไปอยู่กับ เจ เค หนึ่งเดือนใช่ไหมครับหมายถึงอีกอีกสองคนที่อยู่กับไดมอนด์เฮด
ทุกคนเขาฉีกไปสองอาทิตย์
ใช่สองอาทิตย์
เพราะฉะนั้นพวกนั้นต้องอยู่กับผมอีกหกสัปดาห์เข้าใจไหมยังไม่งงนะ
เข้าใจครับก็คือสองคนนั้นไปอยู่กับไดมอนด์เฮด
แต่ตอนนี้คุณจ่ายจ่ายจ่ายผมมาก่อน
จ่ายค่าสองตัวนั้นก่อน
หกหกสอง
คนนั้น
แต่สมาชิกใหม่แล้วอ่ะ
นู่นไงมึงเห็นไหมใส่ชุดอะไรอยู่อ่ะนั่นน่ะ
อ้าว
ผมก็ได้มันเฮด
อ้าว
มอนเฮด
ก็คืออ่อนนะ
อ้าวแล้วไหนบอก เอ้า
เสืองง
สมาชิกใหม่เราไปใส่เสื้อมังกรฟ้าแล้วเนี่ย
คอปป้าชักนมไอเซไฮเซไฮอยู่ไหนไอ้นี่ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไร
บ๊อบบี้ครับ
บ๊อบบี้เอ้ยอะไรไอเซไฮอ่ะ
ไอ้ไฮผมจองแล้วนะ
คนเล็งเยอะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วอ้าวผมไม่ได้ยืนด้วยกันเหรอ
วันวันวันแรกที่เจอกันมันมันซัดกูหนักเลยไอเซไฮอ่ะไอ
แต่ไม่อยู่จริงเหรอไอตอนที่ยืนอยู่หน้าบ้านไม่ได้เจอเหรอ
ผมเห็นเขาโดนแทงครับ แล้วก็ผมก็ออกมาก่อน
อ๋ออ๋อเซิร์ฟแทงเองตอนนั้นอ่ะ
แค่พอดีว่ามีน้องรักอัวไปนั่งไปด้วยดิ
มันก็ปิ้งที่บ้านก็จบแล้วนี่ใช่ไหมพี่
คือต้องให้ชนะใช่ไหมลุง
เอ้ยชักตะโกนทำไมอ่ะอยากให้สกอตได้ยินอะไรหรือเปล่า
แจ็คตีปากผมเลย
แต่ในแก๊งนั้นมันมันมีแต่พวกโง่ๆนะลุงผม
เออมึงก็พวกโง่ให้ฉลาดดิ
บอกเขาไปว่าหลอดเขียว
จะฟังผมลุงมันมันไม่ชอบผม
เดี๋ยวกูมอบเดี๋ยวกูมอบอำนาจนั้นให้เอง
กูไม่รู้
เหมือนให้เข้าไปคุมไดมอนด์เฮดเอาชนะสกอตให้ได้
ไอ้แชงว่าแชงว่าไงครับ
ไอ้แชงไอ้แชงไงเนี่ย
เปิดเปิดเปิดบ้านให้อาบน้ำได้ไหมครับหลอดจะหมดแล้ว
ขี้ร้อน ยืนคุยเหี้ย
อะไรแล้วลุงขายเสียหายไปอ่ะนะโอ้โหลุงทำอะไรไม่ถามอีกแล้ว
เอาเบิร์เขา
ผมก็เต็งเลยลุงทำอะไรมันเท่าไหร่เท่าไหร่
เซิร์ฟมึงเด็กขี้แค้นใช่ไหมเซิร์ฟเด็กขี้แค้นใช่ไหมน้อง
ผมก็ขี้แค้น
ผมขี้แค้นอยู่แล้วไอ้เซฮายเด็กเหี้ยนั่นน่ะไม่ใช่ไม่ใช่
เจตจำนงมึงจำนงต่อวะ
ขอขอขอลาพี่ตีผมขอเดือนนึงแหละได้ไหมเงินน่ะมันเงินเมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวผมหาให้ก็ได้อะเท่าไหร่เขาซื้อไปอะขอแค่คนเดียว
กูให้คนเดียวคนเดียว
ขอแค่คนเดียว
ไปห้าแสนเราไปห้าแสนคือไปห้าแสน
เลขเลขเลข
แต่พี่คนนั้นเขาเรียกผมเด็กเหี้ยไอเด็กเหี้ยเต๋อกูปาก
อันนี้ผมเอาเซฮายไปนะ
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยมึงซวย
เออให้มันอยู่ในนี้แหละอยู่ เจ เค นี่แหละ
ไอ้บ๊อบบี้มึงกลับบ้านคนเดียวเองเหรอมึงเป็นลูกแงไม่เหรอมึงอยู่มึงแยกกันไม่ได้ไม่เหรอไปอยู่ในประเทศไหมตอบ
อ่ะจริงๆนะแสงเซิร์ฟกลับไม่ได้อะไรเยอะหรอกแต่มันติดคน
พี่ตีถามมาตอบดิเอ้ย
ไม่แต่ว่ามันแค่แค่สองอาทิตย์เองไงครับเซิร์ฟ
อยู่ที่
ไปชักไปไปชัก
เลยครับ
ไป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 ตามมาตามมา
เราเบื่อก่อน
เราไป
ไม่มีอะไรติดแล้วครับสกอตขอบคุณมากวันนี้ผมไม่ได้ด่าสกอตเลยนะตั้งแต่ตีมาอันนี้พูดจากใจเลยไม่ได้ด่าเลย
ไม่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 ขอโทษขอโพยกันเลยเหรอโอ้โห
ขอโทษ
เราเป็นเด็กเด็กที่แค้นกันเหรอเออขอโทษครับ
เขาไปไหนพี่
น่าจะไปไดมอนด์เฮด
เขาซื้อใครไปบ้างนะใครไป
บ๊อบบี้คนเดียว
เหงาเหงาเนี่ย
จริง
ลงมาลงมาทุกคนเงียบหน่อยครับลงลงต่ำหน่อยลงต่ำ
ไม่มีเต็นท์
ลงต่ำลงลง
เหี้ยยืนทำเหี้ยเหี้ยอะไร
โอ้
เหี้ยแล้วกันไอ้ควายเหี้ย
เอา
ฮะ
มันไม่ได้ด่ามึงมันไม่ได้ด่ามึงมันไม่ได้ด่ามึง
มันใครอ่ะ
โอ้โหสมาชิกแก๊งใหม่
ฮะ
บอกคนมาฝึกงานสองอาทิตย์
เด็กฝึกงานเหรอลุง
อ้วนเงียบก่อนลุงเขาขอไปแล้วแล้วอันนี้มันมันจะมันจะไม่ทรยศพวกผมลุง
ไม่ไม่ถ้ามันทรยศกูจะตีสกอตทันทีเลย
มันเป็นสัญญาเหรอครับลุง
ใช่
ใช้เหมือนหมูเหมือนหมาได้หรือเปล่าครับเนี่ย
เออไม่ได้มันก็ต้องใช้ในสิ่งที่มันต้องต้องใช้ดิ
ก็แบบแก๊งอะลุงแบบแบบให้เป็นตัวเปิดตัวอะไรเงี้ยครับตัวเปิดตัวบู๊เงี้ยตัวตายตัวแทนอะ
อย่างนั้นได้
มาคนเดียวเหรอครับลุง
สองคนคอปป้า
มาสองคนอยู่สองอาทิตย์ใช่ไหมครับลุงเขาไฟกับพวกผมได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวงั้นไม่มีปัญหาครับลุงอันนี้ฟรีหรือเปล่าครับเนี่ย
เฮ้ยเอามันไปด่าไกลกว่านี้หน่อยดิ
ฟรีผมเอา
เอามันด่าอยู่ในเต็นท์เหรอไอ้สัสเออเออ
มันตอนนี้ลุงจบกับเขาหรือยังครับ
จบแล้วครับ
แต่ตอนนี้ขอบขอบคุณครับผมชอบเลยอ่ะของขวัญชิ้นเนี้ยใช้ประโยชน์ได้เลยอ่ะทุกคนครับอ่าขึ้นดาดฟ้าให้หมดเลย
ให้เป็นให้มันเป็นบอสคู่มึงเลยอ่ะ
ยืนยืนหัวคู่กันอ่ะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้มันเป็นตัวเปิดเองทั้งนั้นอ่ะลุงผมข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ยืนหน้าเลยแล้ววิ่งไปเปิดคนเดียวเนี่ยได้ครับลุงไม่มีปัญหาครับแล้วพวกมันจะตีผมหรือเปล่าหรือมันจะหนีต่อลุง
ตีดิมันอยู่บ้านกันเต็มเลย
ได้พวกขึ้นมาหลังคาบ้านให้หมดครับเอาไอเด็กเอาไอเด็กใหม่สองตัวนี้ออกมาด้วยมาด้วย
ลุงขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เจ เค ขอบคุณครับ
ปล่อยให้เขาเดินก็ได้
ลุงลุงรถผมมาลุง
ไปไปไปชูก่อนไปไปไปเดี๋ยวกูไปดู
เออดูด้วยดูด้วย
เป็นเด็ก
มาว่ะมาว่ะ
มึงไม่มีทางแพ้นะคนมึงยังเยอะอยู่อย่างเงี้ยกูบอกให้
เตรียมใจมาบวกกับมันละตอนนี้คุณเด็กใหม่สองคนพูดอะไรหน่อยเด็กทำไมเงียบจังเลยอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ค่อยรู้จักใครไง
เสียงแข็งจังอ่ะ
ผมว่าน่าจะรู้จักแบบผมก็ตั้มน่าจะรู้จักกันกับเขาดีนะ แล้วอันนี้แบบคุณจะตีตีเขาแบบตรงหรือเปล่าครับชัก
แม่งไม่ใช่มาแทงพวกกันเองนะไอ้เหี้ย
ทุกคนเลยนะวันนี้ครับอันนี้อันนี้อ่าไอคอปป้าแล้วก็ชักจาก แอล เค ผมเป็น SC แก๊งเขาด้วยแหละทุกคนรู้จักรู้จักกันไว้ จากวันนี้เป็นต้นไปสองอาทิตย์ไม่ว่าก่อนหน้านั้นเขาจะเป็นศัตรูเราหรือเปล่าแต่ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันเว้ยเหมือนเดิมเราเป็นครอบครัวใช่
ได้ริ้วล้อใหม่โคตรจะเท่เลยว่ะบอล
ใส่เสื้อเดียวกันมึงคนบ้ากันเหรอ
ไอ้ตั้มไหนๆไอ้ตั้มเป็น
ผมเป็นหัวคู่คุณไม่ใช่คุณบางบอลถูกไหม
ได้ครับผมให้คุณ
ไม่ได้เป็นริ้วล้อ
ได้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 อ่ะทุกคนครับเขาก็เป็นรุ่นใหญ่แล้วอ่ะครับเขาเป็นแบบพวกมือซ้ายมือขวาแผนการเขาอาจจะดีก็ได้แผนการเปิดของเขาอ่ะ
บุกบ้านเขาครับ
บ้านเขานี่นี่เนี่ยนะแผน
เดี๋ยวผมบุกไปสองคนไงบุกไปให้เขาเปิดประตูไงครับ
แม่พี่บอลลองแบบนี้ไหมให้เข้าไปคุยสองคนแบบว่าแกล้งชวนคุยแล้วก็แทงเอาออกมาให้ดูสักสองศพได้ไหม
มันทำไม่ได้หรอกเขาไม่ได้โง่เว้ยพร้อมแล้วใช่ไหมทุกคนเตรียมของเตรียมอะไรพร้อมแล้วใช่ไหมถ้าจะแลกอ่ะจะแลกกูไหมแบบแลกใส่กับแม่งบนนั้นเลยอ่ะ
แลกเลย
อย่าทิ้งเพื่อนนะเว้ยโฟกัสเพื่อนแล้วห่อเพื่อนนะเว้ยถ้าพร้อมก็ลงด้านล่างประจำรถเลย
บอลบอลอยู่ไหนบอล
ฮัลโหลครับว่าครับนะ
นี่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 บอลบอลฝั่งนี้ฝั่งนี้
ครับนะ
กูจะบอกแผนอย่างหนึ่งที่มึงอาจจะไม่รู้คือกูรู้มาเมื่อวานก็คือเวลามันมันชอบดิสใช่ไหมวิธีการดิสของมันก็คือมันไม่ได้ดิสในบ้านมันจะขับรถออกไปดิสที่อื่นวิธีการก็คือกูไปยืนรอหน้าบ้านมันมันก็ไม่ได้ดิสถูกปะล่ะพอกูหายไปปุ๊บมันก็จะเอารถออกมาแล้วก็ไปหาที่แอบแล้วดิสสามสิบนาทีให้มันแบบตามกฎ
คือแน่ๆคือไม่ได้ดิสบ้าน
ใช่ไม่ได้ดิสบ้าน
สามสิบที
ใช่เพราะว่าเขารู้ถ้าดิสบ้านก็โดนใบไงแต่มึงอะอยู่ใกล้มันมึงอาจจะไอ้นี่กว่าสังเกตได้ดีกว่าอย่างเมื่อวานของกูมันทิ้งคนไว้บนหลังคาแล้วมันก็คุยกันไงแล้วพวกกูได้ยินหมดเลยมันพลาดเออโชคดี
ขอบคุณมากครับนะ
ไปไหนกันต่อวะ
ไม่ไปบ้านนะ
น้ำมันหมดว่ะไปเติมแวะเติมบ้านสกอตดีกว่า โอ้โหบ้านเงียบกิ๊บ
ผมมีระเบิดนะให้ระเบิดบอกได้ไประเบิดแล้ว
วันนี้มันมาไม่เต็มสูบนี่สกอตอะน้อยจัด
เติมน้ำมันเหี้ยเยอะแยะ ไอ้เหี้ยปั๊มมีปั๊มดีเหี้ยเติมสามสี่คน
อ้าวพี่โดมาด่าพี่อ่ะ
เพิ่มเป็นชั่วโมงอ่ะลุงอยู่นี่ลุงอยู่นี่ลุงอยู่นี่
ไม่เอาขับกระบะพันแก่ง
เออบาพันแก่ง
ใครเขาเปิดเฮียอะไรวะกูโคตรงุนหงิดเลยกูรำคาญสัสๆไอ้เฮีย
วิทยุวิทยุกู
กล้วยครับชาวกล้วยชาวกล้วยกลางลาว
แม่งว่านอนสอนง่ายดีกว่าไอ้เหี้ยนี่
เอาแล้ว SC อยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่นี่ไงเหี้ยกูอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็คือมาแค่สามใช่ไหมครับลุง
ไอ้สายฟ้ามันหมายถึงว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้า SC เขาหายไปอย่างเงี้ยไอ้สองอาทิตย์เนี้ยมันหมด
แล้วกูถ่ายมึงจะจอดบางเลนกันทำเหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย
ไม่หมด
เพราะว่าจุดประสงค์ที่เขามาตีพวกผมอะคือก็เพราะว่าสี่โตไปอยู่แก๊งนั้นแล้วเขาอยากช่วยไงถูกปะล่ะลุง
ต่อให้ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
พูดไม่หยุด
โอเคครับ
แต่ตอนนี้กูรำคาญแล้วไอ้เหี้ยพวกไอ้สัตว์
ครบชั่วโมงเนี่ยมันครบ
อีกยี่สิบนาทีอีกยี่สิบนาที
แจ็คเลย
ห้ามันตายบวกเข้าไปอีกทีนึงรีโมทอยู่ไอ้แจ็คไปดีกว่าไปสัตว์
เหี้ยมันเทส
รำคาญไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่ปากมาโคเนี่ย
เฮ้ยเขาย่รถให้เขาดิ
มาโคแล้วเป็นเหี้ยอะไรตะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมอ่ะเฮ้ยเอาไปสวนเอาก็มาโคทำไมมันกุ้งวะ
ยี่สิบนาทีนะถ้าตายถ้าหยุดนับเริ่มใหม่นะ
ไม่ไม่เราจะไม่หามันหรอไม่ใช่มันหนีไปหาที่ที่ที่แล้วเนี่ยสกอตอะหรอ
วิถีนินจาผมรู้มันอยู่ตรงไหน
เงียบก่อนไอ้ชักไอ้ชักบอกไอ้ชักรู้มันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนครับ
ที่กบดานมากที่สุดก็คือกาลาด
เฮ้ยมึงเงียบดิสัตว์
กูบอกมึงเงียบ
ไปเฮีย
กาลาดอะไรอะสนามบินซ้ายมืออะ
ออกไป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 ไปไงหมอ
ค่ายทหารเหรอ
เพื่อนเราขับไปดูแล้วไม่ใช่เหรอ
ลุงลุงอย่างนี้มันก็มีค่ามีค่าเท่าเดิมแม่ลุงมันไม่เล่นอย่างเงี้ย
เปล่าเพราะว่าไอ้ชักมันออกไปไง
ไม่ไหวก็มาขอ
แล้วถ้าวันอื่นก็ยังเป็นก็ยังประชุมแบบนี้ครับ
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
ตะเวนหาดีกว่าพี่
ไปค่ายทหาร
มันไม่ได้ตอมอที่บ้านมันอยู่แล้วเว้ยพี่
ค่ายทหาร
ตอนนี้เราเกาะติดกับการตี
ก็ติดสถานการณ์ วันว่างๆของ เจ เค
แล้วก็มาก็ไม่เข้ามา
รถไฟบินดีอ่ะ
เราตามลุงไปอ่ะจบ